สวัสดีค่ะ Jingle Bell Store ของเรานะคะ นอกจากเราเป็นโรงงานรับผลิตกระเป๋าแล้วนั้น เรายังรับผลิตในเรื่องของ accessory หรือของตกแต่งน้องกระเป๋าให้สวยๆนั่นเองค่ะ ไม่ว่าจะเป็นผ้าพันกระเป๋าตัวห้อยนะคะ ตรงนี้เรามีตอบโจทย์ทั้งหมดเลยนะนี่ ผ้าพันจะมีหลายเกรดมากเลยนะ ลูกค้าเป็นผ้าพัน silk ไหมลาติน คือตรงนี้คือแบบสวยมากนี่คือผ้าพันจะเป็นแบบแพงนะคะ คืออันเนี้ยคือเราก็รับทำแบรนด์ทั้งหมดนะ เรามีเฉดสีเยอะมากให้เลือกนะคะ ลูกค้าจะเอาเป็นแบบใส่ซองก็ได้ ใส่เป็นพวงก็ได้ ตรงนี้เราทำได้หมดเลยค่ะ ลูกค้าขาเรามีเฉดสีเป็นพันๆเฉดสีให้เลือกเลยนะอาจจะให้ดูเป็นตัวอย่างนะ อย่างตัวอย่างตรงนี้ค่ะ ลูกค้าสามารถออกแบบลายของตัวเองมานะ เช่นออกแบบมาว่าต้องการลายแบบไหนสีอะไรแล้วก็ปั๊มแบรนด์ให้จีนี่ทำได้หมด เดี๋ยวจะให้ดูนะคะว่าปั๊มแบรนด์นั้นคือปั๊มตรงไหนนะ อันนี้เลยค่ะ นี่คือจะปั๊มตรงท้ายเวลาพันกระเป๋าออกมาแล้วเนี่ย มันจะเป็นชื่อแบรนด์ของลูกค้าได้ หรือแม้กระทั่งว่าตัวห้อยกระเป๋า อย่างเช่น ตัวสายอะค่ะ ก็คือผ้าพันตรงนี้ คือปั๊มแบรนด์ของลูกค้ายาวๆเลยก็ได้เหมือนกัน เดี๋ยวพาโชว์นะว่ามีสีอะไรบ้างนะคะ สีสันสวยๆให้ดูเลยนะ คือดูได้หมดเลยนะจ๊ะ นี่เลยค่ะ เป็นแบบนี้เลยนะคะ ลูกค้าสามารถเลือกได้นะ หรือจะเอาแบบลายที่ทางบริษัทของเรามีอยู่แล้วนั้น แต่ว่าปั๊มแบรนด์ของลูกค้าลงไปก็ทำได้เช่นกัน หรือลูกค้าออกแบบมาให้เราจินนี่ก็ทำได้ค่ะ บอกแล้วค่ะ คุณต้องการเป็นแบบไหนที่นี่เราตอบโจทย์ทุกความต้องการของคุณค่ะ ที่นี่ที่เดียว @ginglebellstore ของเรานะคะ อันนี้จะพูดถึงโหมดผ้าพันนะคะ เรารับผลิตทั้งหมดเลยค่ะ ลูกค้าให้เราผลิตลายเยอะมากนะคะ หรือจะเอาลายแบบว่าที่ทางเรามีอยู่แล้วนั้น หรือจะเอาเป็นลายของตัวเองมาก็ได้เช่นกัน โอเค ทีนี้มาถึงที่ตัวห้อยกระเป๋าน้องม้าบ้างดีกว่านะ นี่คือบอกเลยเราผลิตมาทีนึง เป็นแสนชิ้นนะคะ นี่นะคะ นี่เราขายส่งนะคะ ขายส่งตัวหนึ่งถูกมาก มาลูกค้าถ้าเกิดว่าอยากจะเป็นสีของตัวเองก็สั่งเลือกมาได้อีกเช่นกันนะคะ นี่จะมีสีขาวสีฟ้าสีชมพูสีเหลืองสีม่วง สีอะไรพาสเทลคือทำได้หมดแพ็คเป็นห่อๆเป็นแบบนี้ ราคาส่งยกห่อก็ถูกมาก ขายเป็นรายตัวก็ทำได้เช่นกัน มาถึงปอมปอมบ้างดีกว่านะ ปอมปอมก็มีหลายแบบมากเลย ปอมปอมแบบวงกลม เป็นแบบกลมนี้นะคะ มันจะมีหลายขนาดอีกนะคะ จะเป็น medium size ไซส์เล็กไซส์ใหญ่ไซส์ ขนาดไหนก็คือเลือกมาได้เช่นกันอีกนะ นี่เรามีเฉดสีเยอะมาก เฉดสีเยอะมากนะคะ ลูกค้าสามารถเลือกได้เลยนะ สามารถเลือกได้เลย แล้วก็มีปอมปอมมีหัวใจอีกนะคะ นี่ขายยกถุงเลยก็ได้ค่ะ หรือว่าจะเป็นแบบว่าแยกเอาสีละกี่ตัวกี่ตัวก็ได้เหมือนกัน อันนี้จะเป็นปอมปอมหัวใจ นี่น่ารักมากเลยค่ะ น่ารักมากเลยค่ะ ปอมปอมหัวใจนะ มีหลายสีมากเลยลูกค้า สามารถเลือกได้เลยนะ คือรับประกันคุณภาพเลยนี่คืองานสวยปอม คือสวยมาก คือขน fur นี่คือนิ่มมากเลยอะขน fur นิ่มสุดๆเลยค่ะ นี่เดี๋ยวให้ดูนะคะ นี่ accessory ตัวห้อยกระเป๋านะ นี่เป็น ห้อยหูของกระเป๋าเนาะ ขน fur ค่ะ fur แบบนุ่มไม่ไหวแล้วอะค่ะ สวยมากตรงนี้ก็ทำได้เหมือนกันนะ เลือกสีของตัวเองก็ได้อีกเช่นกัน นี่ห้อยออกมาแล้วจะประมาณตรงนี้นะคะ ประมาณอย่างนี้นะ นี่ตัวห้อยนะคะ ตัวห้อยกระเป๋าเนาะ สวยมาก สวยดูรูแพงสุดๆไปเลยจ้ะ มาถึงตรงนี้บ้างดีกว่าตัวปอมนะคะ ถ้าลูกค้าต้องการที่จะเป็นถักนะ ถักเป็นแบบว่า นี่เขาเรียกว่าอะไรเอ่ย ตัวปอม แล้วก็มาพันเป็นเกลียวเกลียวจากผ้าพันที่เรามีอยู่แล้วเนี่ยแหละ มาพันๆเป็นแบบนี้ก็ทำได้เช่นกันนะ มีเฉดสีคือเยอะมากเลยค่ะ ทีนี้มาของตกแต่งที่ดูสวยหรูดูแพงขึ้นดีกว่า เดี๋ยวแกะให้ดูเลยนะ อันนี้จะเป็นไม่ว่าจะเป็นม้าเพชร หัวใจเพชร หมีเพชร กระต่ายเพชร อะไรเพชรนะคะ ที่นี่เราก็ทำได้หมดนะคะ make to order ค่ะ OEM นะคะ make to order ลูกค้าต้องการเป็นแบบไหนจีนี่ทำได้หมดเลยค่ะ งานสวยปังมากนะคะ นี่คือจะเป็นแบบเพชรครึ่งตัวเพชรเต็มตัวก็ทำได้เช่นกันนะลูกค้า นี่คือแบบ คือรับประกันเลยว่าคืองานสวยสุดๆเลยอะค่ะ อันนี้นะคะ นี่คือสายดัดแสงธรรมชาตินะ คือแบบ โอ้ยสวยไม่ไหวแล้วค่ะแม่ โอเค มาถึงสาย accessory บ้างดีกว่านะ สายผ้าพันนะคะ สายผ้าพันตัวห้อยกระเป๋าตรงนี้เราก็ทำได้หมดเหมือนกันค่ะ นอกจากกระเป๋าที่ทางเราผลิตขายอยู่แล้วมีแถมให้แล้วนั้น ลูกค้าแบบเฮ้ยอยากได้ผ้าพันเพิ่มเติม อยากได้สายห้อยเพิ่มเติม อยากได้ของตกแต่งเพิ่มเติม จากกระเป๋าที่ทางมีอยู่แล้วเนี่ย ที่นี่เราก็มีเหมือนกันเลยค่ะนี่จะเป็นสาย canvas นะ สาย canvas หรือว่าเป็นสายถักตรงนี้คือเราก็มีหมดเช่นกันค่ะ คือแบบงานสวยมาก ราคาส่งก็ถูกเวอร์นะคะ บอกเลยค่ะ นี่เลยค่ะ มีหลายเกรดเลยนะ อันนี้คือจะเป็นของคล้ายๆกับ FD Fendi นั่นเองเนาะ คือตรงเนี้ยลูกค้าสามารถเลือกของตัวเองก็ได้เหมือนกันนะว่าจะให้กี่หมุดความถี่ความห่างของสายก็เลือกได้เหมือนกันมีหลายสีให้เลือกเลยค่ะ นี่ขายส่งนะคะ เราขายส่งค่ะ ขายส่งทุกอย่างเลยค่ะ กระเป๋าก็ขายส่งตัวห้อยขายส่ง สายสะพายขายส่งทุกอย่างคือขายส่งหมดเลยนะคะ เลือกมาได้เลยนะคะ ที่นี่เราตอบโจทย์ทุกความต้องการของลูกค้าค่ะ ไม่ว่าจะเป็น กระเป๋าถือของตกแต่งกระเป๋านะคะ ไม่ว่าจะเป็นม้าเพชรอะไรเพชรทุกอย่างที่นี่เรามีหมดเลยเช่นกัน แล้วก็นี่เลยที่เป็นฮิตมากๆช่วงหนึ่งแล้วก็ยังคงฮิตต่อเนื่องนะคะ จะเป็นนี่เลยค่ะ ที่ห้อย ใส่ แว่นตา ใส่แว่นตาเนาะไอตัวนี้คือแบบน่ารักมาก เราก็ผลิตนะคะ มีหลายรูปแบบมากเลย อันนี้คือแบบน่ารักมากเลยเช่นกันค่ะ ราคาส่งก็ถูกเวอร์นะคะ ทักมาได้เลยนะคะ ใครต้องการของตกแต่งกระเป๋านะคะ อยากจะทำเป็นแบรนด์ของตัวเองนะคะ ปั๊มแบรนด์ของตัวเองลงไปที่นี่จีนี่สามารถทำให้ได้หมดเช่นกันค่ะ ติดต่อมานะคะ @ginglebellstore นะคะ หรือโทรมาที่ 06509295 ค่ะ ที่นี่ยินดีบริการนะคะ ขายหมดทุกอย่างจริงๆค่ะ ผลิตทุกอย่างให้คุณแล้วค่ะ บอกแล้วค่ะว่าตอบโจทย์ทุกอย่างที่คุณต้องการที่นี่ที่เดียว @ginglebellstore ของเรานะคะ กล้าการันตีได้เลยค่ะ ในเมืองไทยมีแค่บริษัทของเราที่เดียวนะคะ ที่ไม่ว่าจะเป็นกระเป๋าแฟชั่น คุณต้องการจะผลิตหรือตัวห้อยพวกนี้คือเราทำได้หมดครบวงจร ครบวงจรมากที่สุด แล้วก็ยืนหนึ่งมาหลายปีนะคะ เรื่องของกระเป๋าแฟชั่นของผู้หญิงแล้วก็ของตกแต่งตรงนี้สามารถปั๊มแบรนด์ได้หมดเลยนะคะ ใครต้องการก็คือติดต่อมาได้เลยนะจ๊ะ หรือว่าบริษัทหน่วยงานไหนนะคะ ที่อยากจะทำของแจกลูกค้าทำของแจกตัวแทนจำหน่ายของ souvenir นั้นคือที่นี่เรารับผลิตทั้งหมดเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นกระเป๋าเอ่ย ตัวห้อยหรือแบบสมุดโน้ตอะไรพวกนี้ค่ะ ที่นี่จินนี่ก็สามารถทำได้หมดเหมือนกัน คุณสามารถแชร์ไอเดียมาได้นะคะ แล้วเรามาตกผลึกกันว่าของออกมานั้นจะให้เป็นแบบไหนที่นี่เราก็ทำได้หมดเช่นกันค่ะ โอเค ขอบพระคุณทุกความมั่นใจนะคะ ที่เชื่อมั่นสินค้าของ Jingle Bell Store ของเราเชื่อมั่นตัวจินนี่นะคะ ใครสนใจเป็นแบบไหนก็ทักมาได้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ